งั้นเราต้องดูว่าเมื่อกี้ตอนเขาประชุมกันทุกคนใครเป็นคนแบบเฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่พี่นาทำอะไรอยู่ในห้องอ่ะทำไม
สองศพ
quest อยู่
มีศพทำไมพี่นาไม่เห็นศพอ่ะ
ไม่เห็นศพเพิ่งเดินมาเจอพร้อมอาชัย
แปลกๆใครอยู่ไหนบ้างอ่ะ
อยู่ห้องนอนนะ
ห้องนอนอีกแล้วเหรอ
ห้องนอนอีกแล้วที่ไหนด่านแรกอะอยู่ห้องนั่งเล่นด่านสองอะอยู่ห้องนอน
ผมว่าใช้ไม่ใช่ผมวิ่งตามมาใช้ใช้ไม่ได้ฆ่าอ่ะใช้ผมน้องแม็กอ่ะไม่ใช่อ่ะสามคนเลย น่าจะแม่เคลโลก็พี่นา
แต่ว่าเคโลอ่ะ
เคลโลไปไหนผมไม่เห็นเลย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าฉันก็เห็นหนูนาทำ quest หลายรอบเลยนะต่างคนต่างไม่โดนฆ่า
อาชัยตลอด
ผมว่าเคลโลต้องโหวตออกคนนึงก่อนอ่ะนั่นไงผมว่าแล้ว
ตอนนี้ก็
ผมว่าแล้ว
<laughs> ไอ้เคละ
เมื่อกี้เคโล
ว่าแล้ว
ร้อยเนี่ย